วันนี้เราได้รับของแล้วนะ เป็นของที่ส่งมาจากเมืองไทยนะคะ จะเห็นว่ามันเคอรี่บ้านเรานะ ของเนี่ยพี่แดงนะคะ พี่แดงส่งมาให้ คือเกิดปัญหาเยอะมากเลยประมาณเกือบเดือนนะ กว่าที่รถจะได้รับของเนี่ยนะ ทั้งที่ของเนี่ยมาถึงประมาณ 5 วันได้ค่ะ มาถึงที่สเปนนะ แต่กว่าจะได้รับเป็นเดือนเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นของกินนะคะ มันเป็นอาหาร มันเป็นของกิน มันก็เลยจะต้องทำเรื่องเสียภาษีอะค่ะ เสียภาษีแล้วก็หลายอย่างต้องตรวจสอบอะค่ะนะ ก็ เลย เจอปัญหา กว่าจะได้รับ โอ้โห แบบ รอนานมาก ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้นะ เพราะว่า เหมือนเขาแบบ มันนานมากอะเป็นเดือนเลยค่ะ พี่แดงแกส่งมาให้นะ พี่แดงจาก ที่พี่เขาอยู่ที่ทางนราธิวาสนะคะ พี่เขาขึ้นขึ้นลงลงมากรุงเทพนะ เห็นพี่เขาบอก ก็นี่ค่ะ ของที่พี่แกส่งมาให้เป็นของกินเป็นพวกน้ำพริกนะ โอ้ยแบบ อร่อย น่าอร่อย น่าอร่อย ก็เลยอยากกินมากเลย แล้วก็มีขนมเล็กๆน้อยๆมาให้ จริงมันจะมีปัญหาเรื่องของกินนี่แหละค่ะ เนี่ย แล้วก็มีนี่เสื้อผ้า เสียภาษีประมาณ 21% นะ อ้ายนี่ค่ะ <laughs> แกพี่เขาอะอยากจะส่งให้ลูซี่ใส่ตอนช่วงสงกรานต์เขาก็กะว่าส่งมาแล้วมันจะพอดี แต่ <laughs> สรุปไม่ได้ของเพิ่งจะได้ของเนี่ย ดูสิน่ารักจังเลยกระโปรงเด็กอะชุดเด็กๆดูสิคะโอ้ย lovely คุณแม่อยากใส่ให้ลูก เห็นบอกว่ามีเสื้อของรถกับมิสเตอร์ด้วยนะคะ ต้องขอบคุณพี่แดงมากเลยนะคะเนี่ย ค่าส่งอีกมากมาย ไหนจะค่าของค่าส่งเยอะมากเลยค่ะ พี่แกส่งมาเนี่ยดูสิคือตั้งใจจะส่งมาให้เราใส่สงกรานต์นะคะแล้วดู สรุปรถก็ไม่ได้ใส่กันมีของมิสเตอร์ด้วยนะคะเนี่ยของมิสเตอร์ตัวใหญ่เนี่ยนี่ต้องเป็นของรถแน่เลยของมิสเตอร์ โอ้ยสวยอะมิสเตอร์ชอบแน่เลยอะ แล้วของเล็กๆน้อยๆให้รถมานะคะ นะต้องขอบคุณพี่แดงแกมากๆเลย น่ารักจังเล ไหนดูสิไหนดูดิไหนดูสิป้าป้า
¿Qué pasa?
Mira qué guapa Mira น่ารักจังเลยน่ารักสวยทำไงสวยลูกสวยทำไง
Bueno.
สวยเบน
Mm.
สวยหมุนนี่หมุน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  สวยไหมคะลูซี่สวยไหมคะ น่ารักอ่ะ เอาจะไปเอากิกกี้เนาะหนูกินไป2อันแล้วพอแล้ว
No.
มาเว้ง มาลองใส่อีกตัวนึง ใส่กระโปรงใส่กระโปรง
Bueno.
ไหนดูสิหมุน
Ah. ¿Qué te gusta?
สวย สวยจังเลยลูกแม่โอ๊ย
Ole, ole, ole.
Baby shark ตึ๊ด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 
Dale, Lucy, dale.
Baby shark ตึ๊ดตึ๊ด
Dale, Lucy. Peque, ¿a dónde vas?
นี่นะคะเราก็ใส่แล้วนะพี่แดง มิสเตอร์พอดีเลยอ่ะสวยมิสเตอร์ชอบลูซี่ไม่ยอมถอดเลยอ่ะลูซี่ชอบมาก
¿Eh? Bueno.
ก็พี่แดงให้รถมานี่ก็มีอยู่3ตัวนะของมิสเตอร์มิสเตอร์2ตัว
¿Son qué?
เด็กขโมยสิ อีกตัวหนึ่งเป็นแบบว่าลายสงกรานต์
Ah, sí.
นี่เป็นสงกรานต์นะ
<laughs>
เสื้อใส่ตอนสงกรานต์เสียดาย
Songkran ya pasó.
ลูซี่ลุกขึ้นมาลูกหนูถอดรองเท้าถุงเท้าออกหมดเลยเนี่ยลูซี่ชอบมากเลยลูซี่ใส่สีแดงด้วยยิ่งสวยอ่ะ
Esto es la de Magno.
ก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ได้ใส่ช่วงสงกรานต์ก็เอาไว้ใส่ตอนช่วงหน้าร้อนของที่นี่นะคะ
<laughs> Songkran, pero para el próximo año.
แล้วก็เป็นปีหน้าของสงกรานต์ก็ได้แต่ว่าในปี นี้จะใส่ตอนช่วงหน้าร้อนแน่นอนค่ะเราก็ใส่กัน
Lucy, ven, ven. Mira.
ก็ขอบคุณพี่แดงมากๆนะคะที่กรุณารถกับมิสเตอร์นะส่งของมาให้เยอะมาก
พี่แดงขอบคุณครับ
ลูซี่ขอบคุณป้าแดงนี่ขอบคุณป้าแดงขอบคุณค่ะ
Ah, muy bien.
ไม่เปลี่ยน ไปแล้วค่ะพี่แดงขอบคุณมากเลย
<laughs> Guapa, guapa.
ของที่พี่เขาส่งมาให้งวดนี้ทำไมแบบว่ามันนานกว่าจะได้หลายขั้นตอนอะไรนักหนานะก็จะมาพูดถึงเรื่องตรงนี้ให้ฟังนะคะว่าอะไรยังไงนะ ก็อย่างสมมติว่าพี่เขาส่งของมาให้รถเนี่ยจริงๆเนี่ยมันแค่5วันเพราะว่าพี่เขาส่งเป็น EMS มาใช่ไหม5วันมันก็มาถึงที่นี่แล้วนะคะที่กงสุลนะแต่ว่า ไอ้ด้วยความที่ว่าพี่เขาส่งของมาเนี่ยมันเป็นของกินมันเป็นอาหารมันเป็นเหมือนกับในกลุ่มของเครื่องดื่มอาหารอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องโดนตรวจสอบเยอะ พอเขาตรวจสอบแล้วว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะแล้วมันส่งมาหลายชิ้น คุณจะต้องทำเรื่องเสียภาษีนะแล้วก็ เขาก็จะส่งอีเมลมาให้เรานะคะว่าเนี่ยสินค้าของคุณตรงนี้นะจะต้องดำเนินเรื่องของการเสียภาษีเราอยากจะขอใบเสร็จ ขอใบ ต่างๆจากเมืองไทยว่าราคามันเท่าไหร่ สินค้ามีกี่ชิ้นมันมีอะไรบ้างนะคะเราก็ต้องยื่นใบเสร็จให้เขานะคะว่าเราซื้อมาของเนี่ย มันเท่านี้นะราคานี้ก็จะทำเป็นใบเสร็จให้เขาไปค่ะก็จะส่งเรื่องไปให้เขาอีกก็ใช้เวลานานอยู่นะตรงนี้ พอเขาตรวจสอบนะคะว่าของมันโอเคแล้วนะ ตอนนี้คือคุณต้องไปจ่ายชำระภาษีเขาก็จะส่งอีเมลมาให้เราอีกนะคะว่าคุณต้องไปจ่ายชำระภาษีนะ ที่แบงค์นะคะตามกำหนดเวลาอะไรเงี้ยเขาก็จะกำหนดเวลามาให้เราเพราะว่าประมาณได้ประมาณ15วันนะคะ คือต้องไปจ่ายตังก่อน รถก็ไปทำเรื่องจ่ายเงินที่แบงค์นะคะจ่ายเงินที่แบงค์ก็ เสร็จแล้วปุ๊บก็โอเคเขาก็ตรวจสอบโอเคนะคุณจ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยหมดละ ทีนี้ก็เขาก็มานั่งคำนวณนะคำนวณหลายๆอย่างนะรถจะให้ดูนะคะว่าเขาคำนวณอะไรบ้างนะ สมมุติว่า ราคาที่พี่เขาส่งมาให้เนี่ยมัน 3,000 กว่าใช่ไหมตรงเนี้ยเขาเอาตรงนี้มาคิดภาษีด้วยนะคะคิดภาษี 21% นะ สมมุติว่ามีน้ำหนักแล้วก็ค่าส่งเนี่ยมันเท่าไหร่ก็เอาตรงนั้นนะคะมาคิดเป็นภาษีทั้งหมดเนี่ยมัน54ยูโรใช่ป่ะเสร็จแล้วก็คูณ 21% เข้าไป นะมันก็จะออกมาปึ้งปึ้งปึ้งก็จะเป็นราคานี้แล้วมันก็จะมีแบบว่าราคาที่แบบ ค่าต่างๆอะค่ะเกี่ยวกับค่าบริการหรือว่าค่าอะไรจิปาถะอะไรของเขาอะปิ้ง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 คูณไปอีก 21% นะก็ถามว่ามาคูณไป 21% เนี่ย2รอบเลยนะก็จะได้ออกมาเป็นราคาที่เราต้องไปจ่ายเนี่ย แล้วเราเอาไปจ่ายมานะคะเป็นภาษีจริงๆมันเป็นระบบของเขาแบบนี้นะคะก็นั่นแหละพอเราจ่ายภาษีเสร็จรถก็ไม่ ชัวร์อีกนะคะว่าของเนี่ยมันจะมาถึงไหมเพราะว่า มันเคยมีครั้งหนึ่งนะคะที่ เพื่อนรถนะคะที่เขาส่งของมาให้จากญี่ปุ่นใช่ไหมมันเป็นกาแฟ สรุปสุดท้ายของกาแฟก็ไม่มานะคะ หายจ้อยไปไหนไม่รู้ แล้วครั้งหนึ่งรถก็เคยสั่งเป็นยานะคะ จากบ้านเรานะ มาที่เนี่ยค่ะ สุดท้ายก็ไม่ได้รับค่ะ ก็นั่นแหละ แต่ว่างวดเนี้ยของได้รับ ก็ยังถือว่าโอ้ยยังคิดกับมิสเตอร์ว่าฉันได้รับของนะอะไรเงี้ย <laughs> ดีใจมากเลย กลัวนะคะเหมือนกับว่าเพราะว่าราคาของมันแพงพี่เขาส่งมาให้เนี่ย ค่าส่งจากเมืองไทยตรงนี้นะ 3,000 กว่าพี่ก็ส่งมาแล้วไหนจะค่าของค่าอะไรอีกอะไรเงี้ยไอ้ถามว่ารถเสียภาษีตรงเนี้ยแล้วมันก็โอเคแหละมันไม่เท่าไหร่เพราะว่า เรา ได้ของตรงนี้มาอะไรเงี้ยค่ะเราได้กินได้อะไรนะรถก็ไม่ได้อะไรมาก แต่จะถามว่า คือพี่เขาก็กังวลนะว่าของมันจะได้ยังรถอะไรเงี้ยพี่เขาก็ถามบ่อยรถบอกรถก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันอยู่ที่ขั้นตอนของเขาอะไรเงี้ยพอได้รับของมาแล้วอ้อยค่อยยังชั่วหน่อย อย่างที่บอกนะคะว่า ถ้าจะส่งของมานะคะไม่ต้องส่งของกินดีกว่าอะไรเงี้ยส่งเป็นพวกของใช้เอ้ยไม่ใช่ของใช้เขาเรียกอะไรของที่แบบ เขาจะเขียนไว้ว่า ส่วนใหญ่จะเป็นของกินนะคะที่มีปัญหาพวกเสื้อผ้าอะไรก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าไม่ได้ส่งเป็นหลายชิ้นอะไรเงี้ยอย่างที่น้องส้มค่ะน้องส้มเขาส่งมาให้ก็เป็นพวกกระตุกกระตาเป็นพวกผ้าพันคอเป็นหนังสือเด็กอะไรเงี้ย นั่นแหละมันก็โอเคอันนั้นน่ะคือน้องเขาส่งมาให้5วันมันก็ถึงใช่ไหมแล้วเป็น EMS มาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเขียนหน้ากล่องมาให้เราเลยเพราะว่ามันไม่เป็นอาหารมันไม่เป็นอะไรอ่ะเขาก็จะมาถึงทันทีเลยเขาก็จะเขียนหน้ากล่องให้เราชำระตรงนั้นเลยค่ะไปรษณีย์เข้ามาปุ๊บเขาบอกเนี่ยคุณต้องชำระเลยนะ20 ยูโรแล้วก็จ่ายไป20 ยูโรก็ได้ของมานั่นละแต่ว่าอันเนี้ยมันติดตรงที่ว่ามันเป็นของกินนะเนาะ <laughs> ก็เลยต้องเสียภาษีซ้ำซ้อน3รอบอะค่ะนะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะไปละสวัสดีค่ะ